สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านนะครับ สักหนึ่งหลังนะฮะบ้านที่จะพามาชมวันนี้นะครับ อยู่ที่แถวแถวหน้าค่ายศรีพัชรินทร์นะครับ บ้านดอนยะนาง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปด ตารางวานะครับคุณผู้ชมนะบ้านเดียว สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะฮะหลังนี้ขายพร้อมผู้เช่านะครับ ราคาน่าสนใจครับคุณผู้ชม เพราะว่าที่ดินโซนนี้นี่ราคาประเมินค่อนข้างสูงนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในซอยศรีพุทธานะครับ ห่างหน้าค่ายศรีพัชรินทร์หรือถนนกสิกรทุ่งสร้างประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ เข้าออกได้หลายซอยมากนะครับ ตรงนี้ถัดออกไปนิดนึงก็จะมีตลาดจอมพลนะครับ เป็นแหล่งกินแหล่งช็อปนะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังนี้เลยครับคุณผู้ชม ลักษณะบ้านนะครับ อยู่ในซอยครับ ลึกเข้ามาในซอยไม่ไกลนะครับ คุณผู้ชม มีเพื่อนบ้านอยู่หน้าหลังซ้ายขวาติดกันหมดเลยนะครับ เป็นชุมชนที่คนอาศัยอยู่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ นี่นะฮะลักษณะชุมชนนะครับ นี่วิ่งออกมาจากในซอยนะครับ แป๊บเดียวครับ ก็จะถึงปากซอยนะครับ ก็คือถนนกสิกรทุ่งสร้าง ถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับ สามารถวิ่งออกไปศูนย์ราชการขอนแก่นนะครับ เข้าเมืองก็สะดวกนี่นะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งขวาจะเป็นหน้าค่ายศรีพัชรินทร์ ฝั่งขวาจะเป็นค่ายศรีพัชรินทร์นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตลาดเป็นเซเว่นนะครับ บ้านหลังนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับคุณผู้ชม ขาย สองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ ขายพร้อมผู้เช่าเลยครับ ใครที่อยากซื้อ พัฒนาทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งความเจริญนะครับ เดินทางสะดวกสบายใกล้ตลาดนะครับ หรือซื้อเพื่อปล่อยเช่าก็น่าสนใจนะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดบ้านดอนยะนางนะครับ ห่างออกมาประมาณกิโลเดียวครับ ถัดไปอีกนิดนึง ก็จะเป็นตลาดจอมพลนะครับคุณผู้ชม ช่วงเย็นๆก็จะมีร้านอาหารนะครับ มาเปิดเยอะแยะมากมายเลยครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดจอมพลนะครับ ถัดจากตลาดจอมพลไปนิดเดียวก็จะเป็นศูนย์ราชการนะครับ ครับ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถทักทายติดต่อพูดคุยได้นะครับ กับ Run Property ที่เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้า ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ กับ Run Property รีวิวที่ดินดีๆทั่วจังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับ